สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องกะปอมลายไทยนะครับ ไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ กับคลิปวิดีโอ วันนี้เราจะมาอัปเดต ต้นที่เราเคยถ่ายตั้งแต่ ดอกแรกๆนะครับ วันนี้เราก็ รดน้ำนะครับเนี่ยต้นเนี้ย จะมีต้นเดียวแล้วครับ เป็นแบบนี้เนี่ย ใบดกอยู่ซีกเดียวครับเนี่ย วันนี้มันเป็นหางแย้แล้วครับ เป็นลูกแล้วครับ เราจะมาอัปเดตมันเป็นยังไงครับเนี่ย หลังจากเราดูแลมาตั้งแต่คลิปแรกๆที่มันยัง ไม่เป็นดอกด้วยซ้ำนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้ วันนี้เริ่มเป็นหางแย้ ถ้าเป็นแบบนี้ติดแล้วนะครับ มันก็จะสลัดก็น้อยนะครับ ถ้ามันขึ้นลูกขนาดนี้ต่อไปก็จะอยู่ช่วง คัดลูกนะครับ แต่เราจะให้มันลูกใหญ่กว่านี้ก่อน ค่อยคัดลูกสวยๆนะครับเนี่ยไอ้ตัวนี้ลูกสวยครับเนี่ย ลูกสวยๆกลมๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้ปัดดอกนะครับ ทุกปีเราจะปัดดอกตอนกลางคืนนะครับ แต่ปีนี้เราจะทดลองดูว่า ถ้าเราไม่ปัดดอกลูกมันจะติดดีไหมลูกจะ สวยหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ปัดทั้งสวนเลยนะครับ ก็เลยจะมาลองดู เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ ติดไม่ค่อยดีนะครับถ้าเราไม่ปัดดอกเนี่ย มันจะติดไม่ค่อยดี แต่ถ้าหากเราดอกเราเยอะมันก็มีติดครับ แต่มันจะหาลูกสวยยาก อันนี้เราตีดอกไปนะครับ อันนี้ก็ เห็นไหมครับ ดูครับ จะมีขั้วมันสลัดไปเยอะอยู่นะครับเนี่ย ตอนแรกดอกมันเยอะเราก็ตีออกไป ตีไปจำนวนหนึ่งนะครับเนี่ย ก็ถือว่าสลัดเยอะ เนี่ย ดอกทุเรียนกำลัง บาน ช่วง ดอกบานเนี่ยระวังเพลี้ยไฟนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมไอ้ตัวดำๆนะครับ กล้องไม่ซูมนะครับ จะมีเพลี้ยไฟ อยู่นะครับ จะต้องระวังนะครับไม่งั้นมันจะทำให้ ตัวดำๆเนี่ยแหละครับดำๆเล็กๆเนี่ย มันจะทำให้ลูกทุเรียนเราเป็นหนามจีบนะครับ ตรงแถวขั้ว จะเป็นหนามจีบนะครับ เราต้องระวังนะครับ ยาที่ ฉีดเพลี้ยไฟก็มีหลายตัวหาดูตามตลาดได้เลยนะครับ ถามร้านยาเขาแนะนำครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วง ดอกกำลังบานเป็นหางแย้ ช่วงหางแย้เนี่ยพยายามให้น้ำน้อยๆนะครับดูครับนะ ถ้าหากให้น้ำเยอะ ดอกจะร่วงนะครับไอ้ที่สวนเรานี่ปล่อยแค่20 นาทีนะครับต้องดูอากาศ20 นาทีวงไม่ใหญ่เท่าไหร่ คือเราน็อกอากาศสภาพอากาศ2ช่วงครับช่วงแรกตอนเป็น ดอกขนาดมะเขือพวงใหญ่กว่ามะเขือพวงหน่อยเราหนึ่ง ช่วงที่เขาร่วงกันเยอะๆเราก็ร่วงนะครับแล้วก็มาช่วง สัก 4-5 วันที่ว่าอากาศมันจากหนาวๆมาอุ่นมันก็น็อก หางแย้ก็ร่วงเพียบเหมือนกันนะครับเนี่ย ช่วงนั้นเราปล่อยน้ำปกติแล้วทีนี้ อากาศจากหนาวๆพอมันอุ่นขึ้นปุ๊บทุเรียนมันก็กินน้ำเยอะขึ้นมันก็เลยสลัด แต่ หางแย้เราก็เยอะนะครับดอกเราเยอะเราเอาดอกไว้เยอะมันก็เหลือเยอะอยู่นะครับ ถึงมันจะสลัดก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าดอกน้อยเราก็พยายามให้น้ำน้อยๆหน่อยช่วงเป็นหางแย้ ก็มาอัปเดตต้นนี้ให้ฟังเฉยๆแหละครับ แล้วก็ระวังเพลี้ยไฟ กับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ไม่งั้นหางแย้จะสลัดได้ถ้าน้ำเยอะ ไม่ได้ปัดดอก ก็มีนะครับลูกติดก็สวยนะครับแต่มันจะน้อยกว่าปกตินะครับปกติถ้าอย่างพวงอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีลูกสวยแบบเกือบสวยทั้งหมดแต่เนี่ยสังเกตดูครับ มีลูกงอเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมมีลูกสวยก็จะมี 2-3 ลูกนะครับ แต่ถ้าหากดอกเราเยอะเราก็คัดได้นะครับไม่ต้องปัดดอกก็ได้นะครับ ถ้าใครส่วนเยอะๆก็ปัดไม่ทันเหมือนกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ว่างๆก็จะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆฟังกันนะครับสวัสดีครับ